ชีวิตพลิกผัน จากหนุ่มสวีเดนผู้โดดเดี่ยว สู่การผจญภัยสุดระห่ำในแดนสยาม ที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่กลับเจอความหมายของชีวิตที่แท้จริง คุณกำลังฟังเรื่องราวของไอแซค อดีตเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจากสวีเดน ที่ตัดสินใจทิ้งประเทศที่ถูกขนานนามว่ามีความสุขที่สุดในโลก เพื่อมาหาความหมายของชีวิตในประเทศไทย แต่สัปดาห์แรกเขาถูกมอเตอร์ไซค์ชน ขาหัก กระดูกโผล่ ถูกหมากัด และเกือบตายกลางเกาะพะงัน นี่คือเรื่องจริงของชายที่หนีจากความมืดในใจ แล้วกลับมาติดอยู่ในด้านมืดของสยาม ก่อนจะพบว่าประเทศไทยนี่แหละ คือที่ที่ทำให้เขารู้ว่าเขามีค่า ปี สองพันแปด ไอแซคมาถึงไทยโดยที่ไม่มีแผนใดๆ สัปดาห์แรกของเขาคือความโกลาหลที่ตอกย้ำความรู้สึกแย่ๆต่อประเทศนี้ คืนปาร์ตี้ที่เกาะพะงันจบลงด้วยหายนะ ขณะเมาหนัก เขาขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งชนท้ายรถตุกๆ ก่อนจะกลายเป็นการขับรถไล่ล่าสุดบ้าคลั่งรอบเกาะกับเพื่อน ทุกอย่างดับมืดลง เขาตื่นขึ้นมาในคูน้ำ พร้อมกับมอเตอร์ไซค์ที่พังยับเยิน ขาหักจนกระดูกโผล่ และมีบาดแผลฉกรรจ์ที่หน้าอก ซึ่งทิ้งรอยแผลเป็นไว้จนถึงวันนี้ เขาต้องจ่ายค่าซ่อมรถและสินบนรวมกว่า สองหมื่น บาท แถมของยังถูกขโมย สี่วันต่อมา ขณะที่ยังบาดเจ็บหนัก เขาถูกสุนัขพิทบูโจมตีอย่างไม่คาดคิด เลือดอาบเต็มแขน จนต้องกลับเข้าโรงพยาบาลเดิมอีกครั้ง ประสบการณ์อันเลวร้ายนี้ควรจะทำให้เขาหนีไป แต่โชคชะตาได้วางแผนที่แตกต่างออกไป มุมมองของไอแซคเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเขากลับมาไทยอีกครั้ง หลังจากเดินทางไปออสเตรเลีย ผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่เขาหลงรักได้เป็นกุญแจสำคัญ เธอพาเขาออกจากวงจรปาร์ตี้และแอลกอฮอล์สู่การสัมผัสเกรงใจในวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง เธอพาเขาไปวัด ชิมอาหารไทย และแนะนำให้รู้จักครอบครัวที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจขายทุกอย่างในสวีเดน กู้เงิน และย้ายกลับมาอย่างถาวร การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ โอกาสทางธุรกิจที่เพื่อนแนะนำกลับกลายเป็นเรื่องราวที่มืดมิดและอันตรายยิ่งกว่าเดิม ขณะที่ไอแซคกำลังเดินทางมา เจ้านายชาวสวีเดนรัสเซียของเขา ซึ่งเป็นผู้มีชื่อเสียงด้านการฉ้อโกง ถูกคู่แข่งลักพาตัวและเชือดคอเสียชีวิตคาที่ การตายของเจ้านายทำให้ไอแซคถูกดึงเข้าสู่โลกใต้ดินของภูเก็ตอย่างรวดเร็ว เขาเข้าไปพัวพันกับมาเฟียอิตาลี แก๊งมอเตอร์ไซค์ออสเตรเลีย และนักต้มตุ๋นสแกนดิเนเวีย ช่วงสองปีเต็มไปด้วยปาร์ตี้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงและผู้มีอิทธิพล แต่ชีวิตเสี่ยงภัยนี้ก็เกือบทำให้เขาต้องโทษจำคุกในสวีเดน สองถึงสาม ปี แต่เขารอดพ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แม้จะเคยได้ยินเรื่องเล่าของคนใกล้ชิดเกี่ยวกับเรือนจำไทย ที่โหดกว่าเรือนจำสวีเดนซึ่งเปรียบเสมือนโรงแรม แต่เขาก็ไม่เคยต้องโทษจำคุกในไทยเลย แม้จะผ่านช่วงชีวิตสุดโต่ง แต่ไอแซคยังมองว่าไทยคือดินแดนแห่งโอกาส โดยเฉพาะในฐานะผู้ประกอบการ เขายืนยันว่าในไทยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้เรื่องอะไร แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้จักใคร ซึ่งทำให้เขาเริ่มธุรกิจจัดหางาน และบริหารจัดการจากความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นในบาร์ ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยจัดหาฟรีแลนซ์ทั่วโลกให้บริษัทใหญ่ ๆ เดือนที่ทำได้ดีที่สุดสร้างรายได้ถึง หนึ่ง ล้านบาท น่าเสียดายที่หลังทำธุรกิจมาเกือบ ห้า ปี การเข้ามาของ เอ ไอ ก็ทำให้ธุรกิจของเขาล่มสลายทันที สูญเสียไปถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้องประเมินตัวเองและเริ่มต้นใหม่ ไอแซคเผยว่าเหตุผลอันดับหนึ่งที่เขาอยู่ที่ไทยคือผู้คน เขาชื่นชมสาวไทยอย่างมาก โดยกล่าวว่าพวกเธอมีความอ่อนไหวทางอารมณ์ สนิทสนม และให้การสนับสนุนอย่างไม่น่าเชื่อ เขาชื่นชมวัฒนธรรมเกรงใจที่ทำให้สาวไทยใส่ใจความรู้สึกของคู่เดทเสมอ เขาเปรียบเทียบการเดทในไทยกับประเทศบ้านเกิด โดยชี้ว่าในไทยฝ่ายหญิงจะพิจารณาความรู้สึกของฝ่ายชายเสมอ พยายามสนับสนุนทุกวิถีทาง และอาหารเป็นเรื่องสำคัญมาก การที่สาวไทยถามว่ากินข้าวหรือยังไม่ได้เป็นแค่คำถาม แต่เป็นวิธีแสดงความใส่ใจ หากปฏิเสธ พวกเธออาจจะโกรธและอยากทำอาหารให้ทันที ผู้หญิงไทยมีความอ่อนไหวทางอารมณ์ สนิทสนม และรักใคร่ผู้คนมาก ต่างจากชาวตะวันตกที่มักจะคิดถึงความสำเร็จและความเข้ากันได้มากกว่า ซึ่งเป็นการวางแผนเชิงกลยุทธ์มากกว่าการใช้อารมณ์และความรู้สึก เขาแสดงความหงุดหงิดที่ต้องเผชิญกับทัศนคติเหยียดเชื้อชาติ ที่ถามว่าแฟนสาวชาวไทยของเขาเธอราคาเท่าไหร่ เขาเน้นย้ำว่าการเดทกับสาวไทยคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิต เขาอยากจะบอกว่าในประเทศไทยคุณมีค่ามาก หลายคนเชื่อว่าเมื่อชาวตะวันตกมาที่นี่ พวกเขากำลังหลบหนีจากบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งอาจจะจริง แต่พวกเขากำลังหลบหนีไปสู่สิ่งที่ดีกว่า พวกเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ ดังนั้นทันทีที่คุณมาที่นี่ คุณก็จะได้รับการต้อนรับและเป็นที่รัก และนั่นคือสิ่งที่หาได้ยาก เขาเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ ขณะที่เขาขี่บิ๊กไบค์ไปสระบุรี ด้วยความประมาท เขาพยายามขี่มอเตอร์ไซค์เสือหมอบแบบออฟโรดขึ้นเนินทราย จนถนนเริ่มหมุนและรถเริ่มถอยหลัง เขามีทางเลือกระหว่างการล้มลงหรือเข้าป่า ซึ่งสุดท้ายเขาก็ล้มและได้รับบาดเจ็บ ทันใดนั้นมีผู้คนมากมายที่ผ่านมาได้เข้ามาช่วยเหลือ รถจักรยานยนต์ของเขามีน้ำหนักมาก แต่มีทั้งผู้หญิงและเด็กเข้ามาช่วยกันแบกมันขึ้น และลงจากเนินเขา แม้เขาจะมีเลือดออกมาก ผู้คนก็เข้ามาช่วยปฐมพยาบาล สิ่งที่เขาประทับใจเป็นพิเศษคือ ระหว่างทางกลับกรุงเทพ ทุกครั้งที่เขาจอดติดไฟแดง จะมีผู้ขี่มอเตอร์ไซค์คนอื่น เข้ามาจอดข้างๆ และถามด้วยความเป็นห่วงว่า ให้ฉันแปะพลาสเตอร์ให้ไหม หรือให้ฉันพาคุณกลับบ้านแล้วช่วยด้วยไหม เหตุการณ์นี้ทำให้เขาถึงกับขนลุกด้วยความซาบซึ้งในความมีน้ำใจของคนไทย เขาเชื่อว่าความมีน้ำใจนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในชนบทหรือในเมือง แต่มีอยู่ทุกที่ในประเทศไทย ประเทศไทยสอนให้คุณรู้ว่าคุณมีคุณค่า เพราะแม้จะมาจากพื้นเพที่ย่ำแย่ แต่เขาก็ได้รับการต้อนรับและเป็นที่รักในไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกในบ้านเกิด ไอแซคยังคงอยู่ที่กรุงเทพในตอนนี้ เพื่อสนับสนุนคนใกล้ชิดสองคนที่อยู่ในเรือนจำ และยังคงเป็นผู้ประกอบการที่มองหาโอกาสใหม่ๆ จากประสบการณ์ที่ผาดโผน ทั้งการเฉียดตาย การพัวพันกับโลกใต้ดินและการเริ่มต้นใหม่ในธุรกิจ คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ชาวตะวันตกส่วนใหญ่ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับโอกาส และความปลอดภัยในประเทศไทย